สวัสดีค่ะ แพรวหัสยาค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Have a Newsday เวลาเพลินข่าวนะคะ ข่าวแรกในวันนี้ค่ะ พาไปดูเบื้องหลังการประสบความสำเร็จของเจ้าของธุรกิจน้ำพริกกันค่ะ เรื่องราวความสำเร็จนี้นะคะ ต้องบอกว่าน่าประทับใจมากๆ เพราะจุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยก็คือเริ่มต้นจากการไม่มีกระทั่งเงินให้ลูกไปโรงเรียน แต่ทุกวันนี้ค่ะก็คือมีโรงงานใหญ่โตเป็นของตัวเองนะคะ ผ่านอะไรมาบ้างกว่าจะสร้างความสำเร็จนะคะแล้วก็สร้างยอดขายได้มากขนาดนี้ ไปติดตามเรื่องราวน้ำพริกพลิกชีวิตกันค่ะ
พวกเกษตรกรเนี่ยบอกไว้เลยนะมันเป็นชีวิตที่ที่น่าสงสารที่สุดเลยรันทดที่สุดเลย ปลูกผักเนี่ยมันสี่สิบห้าวัน ผักบุ้งเนี่ยนะอย่างเร็วสุดเลยสี่สิบห้าวันเร็วสุดก็คือถั่วงอกสามวันสี่วันอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้ไม่ได้ถนัดตรงนั้นเราก็ปลูกผักผักทุกชนิดเอางี้ละกัน ที่ที่ที่จะต้องมาทำตรงเนี้ยมันมีน้องมีเพื่อนรุ่นน้องคนหนึ่งแกชื่อคุณสุวรรณา แกก็เห็น แกทุกแกบมาขายให้เล้าไก่แกก็เห็นป้าเนี่ย ทำผักพวกผักชีต้นหอมใช้เกียร์ใช้เท้าอะไรพวกนี้นะปลูกหมดเลยถั่วฝักยงฝักยาวมะเขือเทศอะไรพวกเนี้ยปลูกหมดแต่มันก็ไม่ได้ดีมันก็ไม่ได้ดีมันไม่ได้ประสบความสำเร็จไปซะทุกเรื่องแกก็บอกว่าตอนนั้นเป็นทุกข์ละลูกจะไปโรงเรียนจะเอาที่ไหนให้มันไปวันละบาทสามคนก็สามบาท แล้วจะต้องกินทุกวันจะต้องมีตังไปบาทหนึ่งบาทหนึ่งเราจะทำยังไงแล้วคุณสุวรรณาเนี่ยแกก็บอกว่า เจ๊เจ๊มีฝีมือในเรื่องทำทำน้ำพริกแกงอ่ะเจ๊ไปขายน้ำพริกแกงเถอะ ไปไปตำน้ำพริกขายไปทำน้ำพริกขายไปขายที่ตลาดสุวินทวงศ์เกือบถึงหนองจอกอ่ะ เออเนี่ยไปเริ่มต้นตรงนั้นเนี่ย ทีแรกขายน้ำพริกเจ็ดตัวแกงส้มแกงเผ็ดแกงเขียว มัสมั่นต้มยำน้ำพริกเผาหวาน แล้วก็น้ำพริกยำกบเจ็ดตัวให้เนี่ย วันแรกไปขายได้สามร้อยกว่าบาท ดีใจสักไม่เคยได้ตังวันขนาดนี้ทีนี้พอมาเริ่มขายน้ำพริกได้สามร้อย สามร้อยสี่ร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยอยู่เงี้ยใช้เวลาขายอยู่ตรงนั้นน่ะ เกือบสองปีอ่ะ เกือบสองปีอ่ะได้พันสองทำมาหากินเนี่ยมันเหมือนกับมันเหมือนกับสงครามเหมือนกันนะ มันเหมือนกับสงครามเหมือนกันนะมันจะผ่านมันไปได้ไหมล่ะเธอจะสู้มันไหวไหม วันนี้ขายไม่ดีเธอโอ้ยพรุ่งนี้กูไม่ขายแล้วเธอทำอย่างนั้นไหมป้าไม่ได้ทำอย่างนั้นนะ วันนี้ไม่ดีพรุ่งนี้เอาใหม่พรุ่งนี้ไม่ดีมะรืนนี้เอาใหม่ตัวนี้ขายไม่ดีป้าเปลี่ยนใหม่นะพี่ป้ามีเป็นร้อยๆอ่ะเอาสิ ถ้าถามทุกวันนี้ล่ะถามทุกวันนี้ก็เกิดความภาคภูมิอยู่ เกิดความภาคภูมิใจในตัวเองอยู่แต่ไม่เคยแสดงออกไม่เคยลืมว่ามายังไงไปยังไงป้าก็ยังเป็นป้าอยู่เหมือนเดิมอืม หนูถามว่าพอใจไหมอะเหรอพอใจอยู่แล้วแหละไม่ติดไม่ขัดอะไรหรอกเราพอในสิ่งที่เราพอแหละหนูเราจะไปเกินกว่านี้อยากจะได้เกินกว่านี้มันไม่ได้หรอกทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราทำไว้แค่ไหนสิ่งที่เราอยากได้แล้วเราไม่มีสิ่งที่เราอยากมีแล้วเราไม่ได้เนี่ยเราไม่เคยทำไว้ เออระดับป้าเนี่ยมันก็คงได้แค่นี้เนี่ยได้มาด้วยความยากลำบาก
ขอชื่นชมในความพยายามของป้าแว่นมากๆเลยนะคะ สู้ไม่ถอยจริงๆ อย่างที่ได้เห็นกันเลยว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆของการประสบความสำเร็จก็คือการคว้าโอกาสให้ทันในวันที่โอกาสมาถึงเรานั่นเองค่ะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังสู้อยู่เหมือนป้าแว่นด้วยหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณนะคะ ข่าวต่อมานะคะ พาไปดูการเรียนการสอนที่บ้านแสนสุขค่ะ จังหวัดสระแก้วที่นี่เนี่ยเขามีการสอนหลักสูตรทั้งในและนอกห้องเรียนนะคะ โดยมีการสอนหลักสูตรการดำรงชีวิตให้กับนักเรียนชาวไทยแล้วก็ชาวกัมพูชา นอกจากได้เรียนรู้เรื่องราวในห้องเรียนแล้วนะคะ ยังมีการสร้างรายได้เสริมเพื่อเป็นค่าขนมให้กับเด็กๆอีกด้วย รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เขาเรียนรู้อะไรกันบ้างไปชมกันค่ะ
มันปลูกยาก
อืม
เราก็ต้องดูแลเขาให้ดี เพราะว่าเขาจะเติบเขาก็เลยเติบโตให้เราได้กินนี่ค่ะ
อืมเอ๊ะปลูกนานแล้วยัง
ก็นานแล้วค่ะ
กว่าจะผ่านการปลูกจนถึงขั้นตอนการเก็บผักอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหลายวันเพื่อนำไปเป็นวัตถุดิบปรุงอาหารกลางวันให้กับเพื่อนนักเรียนในโรงเรียนบ้านแสนสุขได้กินอิ่ม ไม่เพียงแต่ผักเท่านั้นที่ต้องเก็บเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แต่ไข่ไก่ในโรงเลี้ยงสัตว์ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เด็กชาวกัมพูชาชั้นประถมศึกษาปีที่สองต้องเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อเสริมประสบการณ์การฝึกอาชีพท้องถิ่นให้กับพวกเขา เด็กชาวกัมพูชาเหล่านี้ต้องเรียนรู้และปฏิบัติควบคู่กับการเรียนในหลักสูตรวิชาการเพื่อเป็นทักษะติดตัวให้สามารถนำไปต่อยอดหากจบการศึกษาได้เดินทางกลับบ้านเกิดไข่ไก่จำนวนมากที่ถูกเก็บจากโรงเลี้ยงสัตว์เฉลี่ยไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ ฟองต่อวันนอกจากจะถูกส่งเป็นอาหารกลางวันในโรงเรียนแล้วผลผลิตบางส่วนยังกระจายสู่ชุมชนสร้างรายได้ให้กับโรงเรียน โดยรายได้จะถูกเข้าบัญชีกองทุนเพื่อเป็นผลตอบแทนให้กับเด็กๆ
ค่ะก็จะมีพวกไข่นะคะแล้วก็เป็นผักแล้วก็จะเป็นข้าวข้าวเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่เราได้ปลูกไว้ที่นาเป็นประจำทุกปีนะคะ ในส่วนของไข่นะคะเราก็ จะจำหน่ายเข้าสู่โครงการอาหารกลางวันค่ะรายได้หลักๆก็จะอยู่ที่โครงการอาหารกลางวันเดือนหนึ่งก็จะตกที่ประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทค่ะเราขายให้กับอาหารกลางวันแผงละหนึ่ง ร้อยบาทค่ะเข้าโรงเรียนส่วนที่เหลือจาก อาหารกลางวันนี้ค่ะเราถึงจะ จำหน่ายกับชุมชนค่ะชุมชนก็จะมีถ้ามันเหลือเยอะๆเราก็จะเอาไปขายตามบ้านตามโรงงานค่ะแต่ถ้าเกิดว่า ชุมชนต้องการเร่งด่วนเขาก็จะมาหาเราที่โรงเรียนค่ะ
เด็กนักเรียนส่วนใหญ่เป็นเด็กกัมพูชาประมาณร้อยละแปดสิบ ติดตามผู้ปกครองเข้ามาค้าขายและพักอาศัยในร้านค้าตลาดโรงเกลือ บางส่วนมีฐานะยากจนและมีปัญหาด้านการออกเสียงภาษาไทย
พนมมือก็คือการเตรียมพนมมือขึ้นมาใช่ไหมคะเพื่อที่จะไหว้พระ ภาษากัมพูชาเรียกว่าอะไร ซอมเปีย
แต่ไม่ใช่เรื่องยากที่เด็กกลุ่มนี้จะเข้าสู่ระบบการศึกษาในโรงเรียนไทย เพราะที่นี่มอบสวัสดิการและสิทธิประโยชน์เท่าเทียมเด็กไทยเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ
พอเรารู้ปัญหาของเด็กๆจริงๆของเด็กๆกลุ่มเด็กยากจนเนี่ย เราก็พยายามที่จะตกผลึกของความคิดว่าเอ๊ะเราจะสร้างโรงเรียนยังไง ให้เด็กๆเหล่านี้สามารถสร้างอาชีพมาเรียนแล้วก็ยังมีเงินเก็บมีเงินช่วยเหลือจุนเจือกับ พ่อแม่ของเขาได้บ้าง
โรงเรียนบ้านแสนสุขเป็นโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารห่างจากประเทศกัมพูชากว่า สอง กิโลเมตร เคยมีความเสี่ยงจะถูกยุบ แต่หลังจากมีการพัฒนาโรงเรียนทำให้เด็กหลายคนก็เริ่มกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ความเป็นอยู่ในชุมชนชายแดนทำให้เด็กนักเรียนที่นี่ต้องเน้นหลักสูตรการดำรงชีวิตให้สอดคล้องกับท้องถิ่นควบคู่กับหลักวิชาการเพื่อให้สามารถนำความรู้ไปใช้ได้จริงในอนาคต
โรงเรียนบ้านแสนสุขนะคะไม่ได้สอนแค่เชิงวิชาการ แต่ว่ายังเสริมทักษะอาชีพให้กับเด็กๆอีกด้วย นอกจากนี้ยังเป็นที่พึ่งให้กับเด็กชายขอบได้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาอีกครั้ง เป็นบ้านแสนสุขสมชื่อจริงๆเลยละค่ะ และก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ มีกิจกรรมดีๆมาฝากน้องๆมัธยมปลายค่ะ กับกิจกรรมห้องเรียนติวเข้ม U Easy Pass Meet and Teach นั่นเองนะคะ ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ เป็นกิจกรรมแนะแนวเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัย โดยติวเตอร์ทั้ง เจ็ด ท่าน จากรายการห้องเรียนติวเข้ม U Easy Pass นั่นเองนะคะที่จะมาร่วมพูดคุย แบ่งปันประสบการณ์ แล้วก็ตอบทุกข้อสงสัยของน้องๆ เพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ สำหรับน้อง ๆ ที่เรียนอยู่ในชั้นม สี่ ถึงม หก ที่สนใจก็สมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ลงทะเบียนร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพุธที่ เจ็ด กันยายนนี้นะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลย หรือว่าติดตามรายละเอียดทาง Facebook Fanpage ALTV สี่ ค่ะสำหรับรายชื่อผู้ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมห้องเรียนติวเข้ม U Easy Pass Meet and Teach ก็ติดตามได้ที่ Facebook ALTV สี่ เช่นกันเลยค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ Have a News Day เวลาเพลินข่าวนะคะ สามารถติดตามได้ใหม่ทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกค่ะ หรือว่าทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ แอล ที วี ดอท ที วี นะคะ Facebook และ YouTube ด้วยที่ slash เอ แอล ที วี สี่ Line at ที่ at เอ แอล ที วี สี่ ค่ะ และอีเมลตามนี้เลย have a news day at เอ แอล ที วี ดอท ที วี เจอกับพี่แพรวหัสยาใหม่ครั้งหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ